นอนดึกตื่นเที่ยงมีโอกาสป่วยเป็นโรคสี่โรคด้วยกันครับ หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่านอนดึกแล้วตื่นเที่ยง แต่มีจำนวนชั่วโมงเท่ากัน เช่น แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ คุณภาพในการนอนนี่แตกต่างกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะครับ หรือฮอร์โมนที่ไปซ่อมแซมนะครับ กระตุ้นการเจริญเติบโตและกระตุ้นการซ่อมแซมร่างกายนั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับ มีสี่โรค มีงานวิจัยเลยนะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นสี่โรคนี้นะครับ ถ้าคุณนอนดึกแล้วไปตื่นเที่ยงนะครับ โรคที่หนึ่งก็คือโรคเบาหวานนะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยขาดน้ำตาลเป็นเวลานานนะครับ ก็จะอยากอาหารหวานนะครับ ของหวาน น้ำหวานเป็นต้นนะครับ ก็มีโอกาสที่คุณจะเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นนะครับ สองครับ โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ สามครับ มีภูมิต้านทานที่